เอ๊ะ วันนี้ตื่นมาเห็นหัวหน้าช่างเจฟเขาบ่นงึมงำงึมงำ แม่สาวก็ไม่รู้ว่าเขาบ่นอะไร เดี๋ยวจะลองไปฟังสักหน่อย
ซื้อปืนฉีดน้ำกระบอกใหญ่
ใหญ่แค่ไหน
ใหญ่แค่นี้ก็เอาถ้วยมาแล้วจากนั้นก็เป่า จากนี้ปูด ถ้าว่าฉีดน้ำกระบอกใหญ่แม่ ที่หนูเห็นในเรื่องแม่ที่หนูเปิดโทรศัพท์แม่ดูว่า
เอาละ ในเมื่อหัวหน้าช่างเจฟเขาบ่นงึมงำงึมงำ แม่สาวก็พอจะจับใจความได้แล้วว่าหัวหน้าช่างเจฟเนี่ยเขาอยากได้อะไร และแล้ววันนี้แม่สาวก็จัดตามคำขอที่หัวหน้าช่างเจฟเขาขอมา นานๆให้สักที วันนี้ก็จัดไปเลยของใหญ่ ใหญ่ไม่ใหญ่ไม่รู้ แต่ที่รู้ๆหัวหน้าช่างเจฟเขาถือแทบไม่ไหวแหละ และสิ่งที่น้องเจฟเขาขอมานานแสนนานนั่นก็คือปืนฉีดน้ำแรงดันสูงขนาดใหญ่ โอ้โห เห็นกล่องแล้วก็ไม่เบาไม่เบา ไม่พูดพร่ำทำเพลง เดี๋ยวเราไปเปิดกล่องกันเลยดีกว่า ตอนนี้แม่สาวก็ชักจะใจร้อนซะแล้วสิ เอ้ยไม่ใช่ น้องเจฟก็ชักจะใจร้อนซะแล้วสิ เปิดถุงเลยเปิดถุงเลยพ่อเจฟ แม่สาวนี่ก็ชักจะใจร้อนซะแล้วสิ อุ้ยลืมตัวอยู่เรื่อย ก็แหมจะไม่ให้ตื่นเต้นเกินน้องเจฟไปได้ยังไง ก็แม่สาวเกิดมาตั้งนานก็เพิ่งเคยเห็นปืนฉีดน้ำไฟฟ้านี่แหละ พูดแล้วก็ไม่รอช้า แม่สาวนี่ก็รีบสั่งให้พ่อเจมส์ใส่แบตปืนไฟฟ้าอย่างไว เพราะว่าแม่สาวนี่อยากเห็นแล้วอยากเห็นแล้ว แหมแม่สาวดูแล้วพ่อเจมส์นี่ก็ไม่เบาเท่าไหร่ แม่สาวบอกให้ใส่แบตใส่แบต พ่อเจมส์นี่ก็จะรูดด้าเติมน้ำเข้าไปอีก พ่อเจมส์บอกมาเลยมาเลยรีบมาเลย บอกให้น้องเจฟเนี่ยถือปืนฉีดน้ำตามมาเลย จะเติมน้ำแล้วก็จะลองฉีดดูซิว่ามันแรงจริงอย่างที่เขาล่ำลือกันหรือเปล่า
เฮ้ย
โอ้ว้าว แม่สาวก็เพิ่งเคยเห็นปืนฉีดน้ำไฟฟ้าแรงดันสูงอันนี้นี่แหละ เกิดมาก็เพิ่งจะเคยเห็น มันดีอย่างคำล่ำลือจริงๆ ทีนี้หัวหน้าช่างเจฟเขาก็อยากจะลองของใหม่มั่ง แม่สาวบอกลองเลยลองเลย แหมเมื่อกี้พ่อเจมส์จับนิดจับหน่อยทำเป็นเอะอะโวยวายไปได้ เดี๋ยวเราไปดูตอนที่หัวหน้าช่างเจฟเขายิงเลย ดูซิว่าหัวหน้าช่างเจฟเขาจะยิงได้หรือเปล่า ปืนกระบอกใหญ่ใหญ่
ยิงแล้วสัตว์ประหลาดมาแล้ว ยิง ยิง มองมันยิง ยิง
แม่ไอเราก็นึกว่าจะแน่ แบกปืนไม่ไหวเสียมาดหัวหน้าช่างหมดเลย ดูความแรงของปืนฉีดน้ำไฟฟ้าสิ โอ้โห ยิงถึงยอดมะขามเทศ พ่อเจมส์บอกยังยังยัง เขามีอุปกรณ์เสริมมาให้ ถ้าเราอยากใส่น้ำแบบจุใจ แล้วก็ใส่อุปกรณ์เสริมที่เขามีมาให้ แล้วก็ใส่ขวดใหญ่ๆลงไปเลย แบบเนี้ยยิงได้ทั้งวัน เอาเป็นว่าดีจริง สงกรานต์เนี้ยต้องมี รีบจัดเลย